ดอยช้างเฮา วันนี้ก็ทำเลยังไม่ถึงกับสวยเท่าไหร่ ก็คงจะมองเห็นดอยช้าง
ตอนนี้อยู่บนดอยช้าง เดี๋ยวจะผ่านดอยช้างไปดอยวาวี แล้วก็ไปกาดผี อ่าคิดถึงน้องเพชร
บอกน้องเวทนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะถ่ายเป็นช่วงๆนะ ไปถึงกาดผีแล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ส่งให้เพชร
วิวสวย
อืม
สวย
ลุงปันบอกวิวสวยด้วยพี่เพชร
เออ
ทางมันไปได้ใช่ไหมพี่ปัน
ไปกาดผี
โอ้ย
โอ้โห อันนี้ ทางลงค่อนข้าง
อะไรนะ
คือดูจากกล้องอะมันจะไม่เห็นสูงต่ำนะ
เออ
ไม่ค่อยเห็นสูงต่ำจริงๆมันลง
เทพชอบอันนี้
ค่อนข้างลาดชันเหมือนกัน
เขาอยู่กันได้นะจิ๊บเนาะ
ฮะ
เขาอยู่กันได้ว่ะมันเอียงไงมันเขาอยู่กันได้
เขา เขาชินแล้วทุกวัน
เขาปลูกบ้านยังไง
ไปโรงเรียนไปอะไร
ต้องถามว่าเขาปลูกบ้านยังไง
บ้านอีกหลังอยู่บนหลังคาบ้านอีกหลังนึงอย่างเงี้ย
อืม
เอามาแค่เราฝาก
ลักพามาผิดทางเปล่า
โอ้โห บ้านนี้ทาสีกำแพงสวยจังเลย
ใจพี่เอ๋เลยอ่ะ
<laughs> ไอเดียจังเลย
เออ
ไม่แต่สวยนะ
เอา
ไม่เหมือนใครเนาะ
เออสวยเนาะ
เออแค่อิฐบล็อกง่ายๆเลยฝั่งนี้เป็นหินเนี่ย
ไปดูดูบ้าน
เออ
อันนี้น่าจะเป็น
หลังนี้ดิ
กระเบื้อง
เป็นรีสอร์ทหรือเปล่าเนี่ย
วาย รถติด อุ้ยอุ้ยตรงนี้สวยฮะ อืมอ๋อโบสถ์